สวัสดีครับข้าผมฉงน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฉงนฉงายสองควายช่างสงสัย
เออเออเออทำไมเสียงฉงนเป็นอย่างนี้ล่ะอ๋ออ๋ออ๋อเพราะวันนี้ฉงนมาอยู่กับคุณแยม นักพากย์เสียงและนักพากย์นิทาน เจ้าของฉายา นักพากย์ร้อยเสียง ช่วงนี้ของเราชื่อช่วงชวนฉงนพบคนสื่อ เราจะมาถามพี่แยมถึงความฝันในวัยเด็กกัน
ก็คือความฝันในวัยเด็กคือเหมือนกับน้องๆทุกคนเลยค่ะ ที่ฝันอยากเป็นพยาบาล คุณครูตำรวจอะไรเงี้ยแยมอยากเป็นหมดเลยเชื่อไหม <laughs> พี่ชน แยมเป็นเด็กคนนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แยมแบบปล่อยอิสระก็ได้ค่ะ แยมก็เลยแบบเอยอยากจะเป็นนู่นอยากจะเป็นนี่ทุกอย่างเลย
แล้ว พอโตขึ้นมาล่ะครับ พี่แยมมาเป็นนักพากย์เสียงได้ยังไงครับ
ช่วงเรียนมหาลัยค่ะ คือณตอนนั้นน่ะแยมได้เป็นตัวแทนออกไปเป็นคนพูดหน้าห้อง ตอนนั้นคือไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการพากย์สักอย่างเดียว แยมก็เลยไปหาข้อมูลว่าการพากย์คืออะไรอะไรเงี้ย ไปหาข้อมูลเองแล้วก็แบบทำตามพี่ๆเขาว่าเอ๊ะมันทำยังไงนะ เลยรู้ว่ามันมีการพากย์อยู่จริงๆพี่ชงนแยมก็เลยแบบอยากลองทำแบบจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งก็เลยทำให้แยมอะเริ่มฝึกอย่างจริงจังมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบวกกับเสียงตอบรับของเพื่อนในห้องเรียนวันนั้นด้วยเดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึงค่ะวันนั้นเนี่ยแยมจำได้ว่าแยมพากย์เป็นโดเรมอนค่ะจะเอ้ยยินดีต้อนรับสู่รายการฉงนฉงายสองควายช่างสงสัยเอ้ย กับผมโนบิตะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ค่ะเลยเป็นจุดเริ่มต้นในการเป็นนักพากย์ของแยมค่ะ
สุดยอดมากๆเลยครับ แล้วพี่แยมเล่าอีกนิดได้ไหมครับว่าที่ไปหาข้อมูลมาว่าการพากย์คืออะไรเนี่ย
ได้เลยค่ะ
มันคืออะไรกันครับ
การพากย์จริงๆเนี่ยเป็นการ voice acting ค่ะคือการ acting การแสดงด้วยน้ำเสียงอย่างของการแสดงเราใช่ไหมคะดาราก็จะมีแบบการแสดงออกทางสีหน้าแววตาท่าทางแต่เราแสดงผ่านน้ำเสียง การแสดงผ่านน้ำเสียง
ว้าว อ๋อใช้เสียงในการแสดงเช่น
ใช่แล้วล่ะครับ
ดีใจ
เฮ้ยดีใจจังเลย
แล้วพอเสียใจล่ะครับ
ฉันเสียใจจังเลยทำไมถึงทำอย่างนี้
ฉงนว่าฉงนพอเข้าใจแล้วสนุกจังเลย
ใช่ไหม อุ้ย ใช่ค่ะมันสนุกมาก
สร้างความสุขให้ผู้คน
ๆใช่แล้วค่ะพี่ฉงน
สุดยอดมากๆเลยครับ พี่แยมต้องเรียนรู้ฝึกฝนอะไรบ้างครับเผื่อจะฝากถึงน้องๆที่อยากเป็นบ้าง
เอาจริงๆไม่ยากเลยนะคะพี่ฉงนถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นนักพากย์ใช่ไหมคะหรือว่าอยากจะเป็นเหมือนพี่แยมณตอนนี้อย่างแรกคือใจรักอย่างสองคือฝึกฝนค่ะอย่างที่สามคือสม่ำเสมอด้วยเป็นจุดที่ทำให้เรามุ่งสู่ความฝันของเรา
แล้วอะไรสนุกที่สุดในงานพากย์ที่ทำอยู่นี้ครับพี่แยม
แค่ได้พากย์เสียงก็ท้าทายแล้วสนุกแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่ท้าทายแยมในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะคือการที่จะต้อง ทันเทรนด์อยู่ตลอดเวลา
อื
ทันเทรนด์ในที่นี้คือเอ๊ะเด็กๆสมัยเนี้ยเขาชอบดูอะไรกันนะ
ม อ
อย่างเงี้ยเราก็ไปหาข้อมูลแบบว่าใหม่ๆเพื่อที่จะเอามาประยุกต์แล้วก็ประกอบเข้ากับการพากย์ของเรา
ืม อื
แล้วก็กลายเป็นหนึ่งคอนเทนต์ค่ะอันนี้แหละคือความสนุกและความท้าทาย
ม มาถึงช่วงปันฝันบันดาลใจ อยากให้พี่แยมช่วยแบ่งปันความฝันกับผู้ชมตัวน้อยๆของเราหน่อยครับ
ใครหลายๆคนที่แบบหนูไม่รู้หนูไม่มีความฝันเลยหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องทำยังไงเวลาคุณครูถามก็แบบ ไม่รู้จะตอบยังไงตอบตามเพื่อนอะไรเงี้ยแยมขอเป็นตัวแทนคนนั้นแบบบอกกับน้องๆแล้วกันค่ะเพราะว่าแยมเป็นหนึ่งคนที่ไม่มีความฝันอะไรเลยแล้วอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่า บางทีเราอะตอนเด็กๆอะเราอาจจะยังไม่รู้ตัวตนของเราก็ได้ค่ะแต่ระยะเวลามันจะเริ่มสะสมความเป็นตัวตนของเราไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราจะรู้เองว่า ตัวตนของเราเป้าหมายของเราความฝันของเราคืออะไรค่ะ
สำหรับน้องๆ ถ้ายังไม่มีความฝันยังไม่เจอความฝันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ค่ อยๆเป็นค่อยๆไปใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานมีความสุขไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วครับใช้ชีวิตอย่างสนุกไปก่อนนะครับ
ครับ วันนี้ฉงนดีใจมากๆที่ได้คุยกับพี่แยมครับขอบคุณมากครับพี่แย
โอ้ยดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ม พี่แยมครับ มาถ่ายรูปด้วยกันสักรูปนะครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ
1 2 3แชะ แชะ แชะ
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าเพื่อนพ้องเจอหน้าสุขสันต์เฮฮาห่างกันไปพักหนึ่งแล้วนะคิดถึงทุกวัน พูดคุยสังสรรค์เริงรา กลับมาได้พบหน้ากัน ร้องรำกันหุยหาตะละลาตะละลา มาแล้วมาแล้วความสุขมาแล้วยิ้มแย้มกันทวนทั่ว